โอเค สวัสดีนะครับนักเรียนชั้นม.2 นะครับทั้ง 2/1 นะครับที่เรียนกับครูนะครับในคาบ 2 แล้วก็ 2/2 ที่เรียนกับครูในคาบ 5 นะครับวันนี้วันที่ 8 มกราคม 2564 นะครับครูอาบน้ำแล้วนะ <laughs> ไม่ใช่ว่าครูยังไม่อาบน้ำตั้งแต่เมื่อวานนะครับอันนี้เป็นคลิปที่ครูบันทึกไว้นะครับวันเดียวกันนะครับเนาะแต่แค่ลงคนละวันนะครับดังนั้นไม่ต้องตกใจนะครับเราจะมาพูดถึงในเรื่องของทวีปแอฟริกาต่อนะครับต่อนะ เนาะเรายังอยู่ในหน่วยการเรียนรู้ที่3นะครับเป็นหน่วยการเรียนรู้สุดท้ายตามในหนังสือของเรานะครับซึ่งหลังจากจบหน่วยการเรียนรู้นี้แล้วนะครับจบทั้งหมดแล้วนะครับไม่มั่นใจว่าครูจะพูดถึงในเรื่องของภัยพิบัติไหมนะครับถ้ามีเวลานะถ้าเราไม่สอบก่อนนะครับเพราะว่าหลังจากที่เราสอบเสร็จแล้วเราจะต้องเรียนวิชาเศรษฐศาสตร์อย่างที่ครูได้บอกไปนะครับดังนั้นเราต้องรีบเรียนรีบทำงานส่ง นะครับเนาะโอเคเรามาพูดถึงในเรื่องของทวีปแอฟริกาต่อนะครับในการเรียนรู้ที่3นะครับโอเค เมื่อวานนี้นะครับเราพูดถึงที่ตั้งขนาดอาณาเขตถูกไหมนะครับแล้วก็ลักษณะภูมิประเทศเดี๋ยววันนี้เราจะพูดถึงลักษณะภูมิอากาศและก็พืชพันธุ์ธรรมชาติและลักษณะของทรัพยากรธรรมชาตินะครับว่าเป็นอย่างไรของทวีปแอฟริกานะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะใบงานก็ไม่ยากนะครับแต่ว่าเนื้อหาสไลด์มันจะดูเยอะหน่อยนะครับแต่ว่า ตัวหนังสือนิดเดียวนะครับตัวหนังสือนิดเดียวโอเคนะครับลักษณะภูมิอากาศนะเขามีคำถามว่านักเรียนคิดว่ามีปัจจัยใดบ้างที่ทำให้ทวีปแอฟริกานะครับมีสภาพแห้งแล้งกว่าทวีปอื่นๆเพราะเหตุใดนะครับที่ทำให้มีทะเลทรายหลายแห่งในทวีปแอฟริกาแล้วก็ถือว่ามีทะเลทรายที่ขนาดใหญ่ที่สุดเนาะนั่นก็คือทะเลทรายอะไรครับซาฮารานั่นเองนะครับถือได้ว่าเป็นทะเลทรายที่มีความแห้งแล้งมากที่สุดและก็เป็น ทะเลทรายที่ใหญ่ที่สุดในโลกด้วยนะครับโอเค ทำไมก่อน นะครับทำไมก่อนเขาบอกว่าอันแรกเลยก็คือ1แหละนะครับมันตั้งอยู่ในเขตภูมิอากาศที่ เป็นเขตภูมิอากาศที่ค่อนข้างร้อนเนาะนะครับอากาศไม่ได้หนาวเย็นเหมือนยุโรปเหมือนที่เราเรียนมานะครับสภาพของยุโรปเขาก็อากาศหนาวพืชพันธุ์ธรรมชาติเขาก็เยอะ นะครับเนาะ ทั้งใกล้แบบเส้นศูนย์สูตรด้วยแล้วก็ตลอดจนมันมีในเรื่องของลมมรสุมอะไรต่างๆนานาเป็นเขตที่ มันมีอุณหภูมิที่ค่อนข้างร้อนแหละ <laughs> เนาะ <coughs> เพราะว่าอะไรครับเพราะว่า ทวีปนี้มันตั้งอยู่ทั้งน่าจะทั้งซีกโลกเหนือแล้วก็ซีกโลกใต้นะครับเห็นไหมเรามันต้องมีตรงนี้นะครับเส้นศูนย์สูตรมันไม่มีเมาส์ใช่ปะ <laughs> มีเส้นศูนย์สูตรใช่ไหมอยู่ตรงกลางเลยถูกไหมครับมันตัดผ่านถูกไหมดังนั้นบริเวณที่มัน ทวีปของแอฟริกาเนี่ยมันก็เลยมีอุณหภูมิที่ค่อนข้างร้อนนะครับแต่ว่าก็ไม่ใช่ว่าร้อนทั้งทวีปนะมันก็มีบางพื้นที่มันได้รับอิทธิพลมาจากทะเลด้วยลมมรสุมต่างๆที่มันพัดผ่านมาด้วยนะครับเพราะว่ามันตั้งอยู่ในละติจูดแล้วก็ลองจิจูดที่มันไม่เหมือนกันนะครับดังนั้นสภาพภูมิอากาศก็จะแตกต่างกันนะครับ จะพยายามไปเร็วๆนะโอเคนะครับเขตภูมิอากาศนะครับมันมีเขตแบบอะไรบ้างนะครับเรามาดูอันแรกเลยมันมีเขตแบบร้อนชื้นแบบแถบเส้นศูนย์สูตรนะครับอุณหภูมิก็จะสูงตลอดปีเฉลี่ยนี่มากกว่า18องศานะครับ ก็ไม่เหมือนบ้านเราเนาะนะครับบ้านเรา40นะครับไม่มีฤดูหนาวนะของเรายังมีฤดูหนาวนะครับเพราะว่าสภาพภูมิอากาศแบบของประเทศไทยมันแบ่งออกเป็น2แบบเนาะ ทางเหนือขึ้นไปนะครับเหนืออีสานภาคกลางกึ่งๆจะมีสภาพอากาศแบบสวรรณามี3ฤดูก็คือฤดูร้อนหนาวแล้วก็ฝนส่วนทางภาคใต้ของไทยลงไปอันนี้พูดของไทยนะจะมีสภาพภูมิอากาศแบบมรสุมนะครับจะมีแค่2ฤดูนั่นก็คือฤดูฝนและฤดูร้อนนั่นเองนะครับแต่แบบเส้นศูนย์สูตรเนี่ยจะไม่มีฤดูหนาวเลยนะแต่จะมีฝนตกชุกตลอดปีนะครับถ้าบริเวณไหนที่มีฝนตกชุกนะ มันก็จะคล้ายๆกับภาคใต้ของไทยเนาะเพราะว่าภาคใต้ไม่มีฤดูหนาวนะครับเนาะเวลาที่ภาคอีสานของเราหนาวเนี่ยภาคใต้ฝนก็จะตกใช่ไหมครับเนาะ ของสภาพภูมิอากาศแบบเส้นศูนย์เนี่ยฝนจะตกชุกตลอดปีเลยนะครับแต่จะไม่มีฤดูหนาวนะครับโอเคเขตภูมิอากาศแบบมรสุมนะครับอุณหภูมิก็ สูงเฉลี่ย 18 องศาคือสูงกว่านี้แล้วนะครับนะไม่มีฤดูหนาวเหมือนกันมี ปริมาณน้ำฝนนะครับฝนจะตกแค่ประมาณ 2-3 เดือนนะครับแล้วก็ค่อนข้างตกน้อย นะครับ โอเคมีเขตภูมิอากาศแบบอะไรอีกครับเขตภูมิอากาศแบบสะวันนาสะวันนาก็จะคล้ายๆกับของไทยเรานะครับอันนี้เราพูดถึงสภาพภูมิอากาศอยู่นะครับก็มีอุณหภูมิสูงแล้วก็มีความชื้นปานกลางมีฤดูฝนแล้วก็ฤดูแล้งสลับกันนะครับอากาศจะแห้งแล้งในฤดูหนาวเหมือนในตอนนี้เนาะก็ถือได้ว่าเราอยู่ในฤดูหนาวนะครับอากาศมันก็จะแห้งแล้งผิวแล้วก็จะแตกถูกไหมครับ นี่เพราะว่าอะไรครับความชื้นในอากาศมันน้อยไม่ใช่ว่าความชื้นเยอะเราจะเย็นนะไม่ใช่นะครับความชื้นในลักษณะนี้เขาจะพูดถึงในเรื่องของความชื้นสัมผัสนะนักเรียนอย่างเช่นว่าอากาศร้อนมากๆอันนี้ความชื้นเยอะเวลาเราตากผ้า ผ้าก็จะแห้งเร็วอะไรแบบนี้ไหมนะครับเนาะแต่ถ้าสมมติว่าความชื้นน้อยก็คืออากาศมันจะแห้งนั่นเองแห้งอากาศมันก็จะเย็นนะครับสวรรค์หน้านะมีเขตภูมิอากาศแบบอะไรอีกครับโอเคเขตภูมิอากาศแบบทะเลทรายเขตร้อนแล้วก็เขตอบอุ่นนะครับอากาศร้อนจัดในช่วงกลางวันแต่กลางคืนเนี่ยอากาศจะหนาวมากนะครับเนาะทะเลทรายนะครับ ปริมาณน้ำฝน ค่อนข้างที่จะตกน้อยนะครับพืชที่มันเกิดขึ้นก็จะเป็นพืชที่ <coughs> ค่อนข้างต้องการน้ำน้อยอย่างเช่นพวกตะบองเพชรอะไรอย่างนี้นะครับต้นอินทผลัมอะไรอย่างนี้เนาะที่ครูได้เคยพูดไปก็คล้ายๆกับเขตสภาพภูมิอากาศของยุโรปนั่นแหละนะครับคล้ายๆกันนะครับ ต่อมา โอเคเขตภูมิอากาศแบบแห้งแล้งเขตร้อนแล้วก็เขตอบอุ่นนะครับอากาศก็จะแห้งแล้งในฤดูหนาวปริมาณน้ำฝนก็จะตกมากกว่าเขตทะเลทรายอยู่นะครับโอเค พบบริเวณนะครับพื้นที่ระหว่างเขตทะเลทรายกับสะวันนาทั้งตอนบนและก็ตอนใต้ของทวีปแล้วก็บริเวณตะวันตกเฉียงใต้ของเกาะมาดากัสการ์นะครับ มันเป็นอะไรที่เราต้องจำเยอะเนาะเราก็ดูผ่านๆเอานะครับแต่เรารู้ว่าให้รู้ว่าทวีปแอฟริกาเนี่ยนะครับมันมีสภาพภูมิอากาศอย่างไรบ้างเนาะให้ดูแบบนี้แล้วกันนะครับแต่ไม่ต้องถึงขนาดไปจำก็ได้นะครับถ้าเราแบบว่าอยากจะศึกษามากขึ้นเราก็สามารถจำได้เนาะนะครับแต่มันเป็นอะไรที่เราไม่ต้องจำก็ได้นะครับเหล่านี้เขตภูมิอากาศแบบเมดิเตอร์เรเนียนนะครับก็จะมีฤดูร้อนที่อากาศร้อนแล้วก็แห้งนะครับฤดูหนาวเนี่ยอากาศจะค่อนข้างอบอุ่นไม่ได้หนาวจัดนะครับแล้วก็จะมีฝนตกนะครับจะพบแถวๆชายฝั่งและทะเลต่างๆนานานะครับหุบเขาบ้างนะครับ ต่อมานะครับเขตภูมิอากาศแบบอบอุ่นชื้นภาคพื้นทวีปแล้วก็ ภาคพื้นสมุทรชายฝั่งตะวันตกจะไม่มีฤดูแล้งเลยนะครับมีฝนตกทุกเดือนเลยความร้อนชื้นตลอดทั้งปีฤดูร้อนก็จะมีอากาศอบอุ่นจะไม่ได้ร้อนจัดนะครับจะพบบริเวณไหนบ้างนะครับจะพบบริเวณชายฝั่งตะวันออกของทวีปแอฟริกานะครับแล้วก็บางส่วนของเกาะมาดากัสการ์นะครับเอสวาตินีด้วยนะครับเนาะ โอเคต่อมานะครับต่อมาเขตภูมิอากาศผ่านไปแล้วนะครับเขตภูมิอากาศผ่านไปแล้วทีนี้เรามาดูถึงลักษณะพืชพรรณธรรมชาติบ้างนะครับ คำถามเขาถามว่านักเรียนคิดว่าปัจจัยใดบ้างที่ทำให้ทวีปแอฟริกามีพืชพรรณธรรมชาติที่หลากหลายนะครับ มีพืชพันธุ์ไม้เฉพาะถิ่นด้วยนะครับและก็พบได้ในเฉพาะทวีปแอฟริกาเท่านั้นนะครับให้นักเรียนลองยกตัวอย่างต้นไม้ที่เรียนรู้จักและเคยเห็นผ่านตามาสิหมายถึงต้นไม้ในทวีปแอฟริกาใช่ไหมครับเดี๋ยวเราดูรูปก่อนนะครับดูรูปก่อนมีต้นอะไรบ้างวะเนี่ย เขาบอกต้นปะเนี่ยบางต้นเราอาจจะไม่เคยเห็นนะนักเรียนเพราะว่า <laughs> แถวเรามันอาจจะไม่ได้เกิดนะครับแต่บางต้นก็อาจจะมีนะครับต้นไม้นะครับมันก็จะมีหลากหลายนะครับตามอะไรครับตามเขตที่ตั้งของภูมิประเทศนั้นๆนะครับมันมีเขตสภาพภูมิอากาศแบบอะไรบ้างนะครับมันมีแบบป่าดิบชื้นมีแบบทุ่งหญ้าสะวันนามีแบบทะเลทรายมีแบบป่าเมดิเตอร์เรเนียนมีแบบป่าชายเลนแล้วก็แบบที่ราบสูงนะครับที่สูงนะครับเดี๋ยวเรามาดูกัน โอเคไปนะที่นี้นะครับอันแรกเลยนะครับแบบป่าดิบชื้นป่าดิบชื้นนะครับป่าดิบชื้นก็คือเป็นป่าที่ต้นไม้จะเขียวนะครับเนาะแล้วก็ป่าจะค่อนข้างทึบนะครับแล้วก็จะพบเป็นพวกป่าไม้ผลัดใบ นะไอป่าไม่ผลัดใบนะครับพบจำนวนมอสแล้วก็ไม้ที่เป็นพุ่มแล้วก็ต้นไม้ใหญ่นะครับอันนี้คือป่าดิบชื้นนะฝนตกชุกนะครับบริเวณนี้นะครับจะพบป่าแบบนี้นะครับแบบทุ่งหญ้าสะวันนา ทุ่งหญ้าสะวันนาจะเป็น พบไม้แบบเป็นพุ่มเป็นพุ่มไม้แบบเตี้ยๆนะครับจะเป็นทุ่งหญ้าสลับกับป่าโป่งพืชที่พบก็อย่างเช่นพวกปาล์มนะครับอะเคเซียเบาบับนะครับมันคืออะไรมันลักษณะเป็นยังไงนะครับเราดูรูปซินะครับนี่ไงเบาบับนะครับก็มีลักษณะเป็นต้นๆนะครับถ้าเราเคยดูหนังที่แบบ มียีราฟ มีแบบแรดอะไรแบบนี้นะครับเยอะๆนักเรียนก็จะนึกภาพออกเนาะจะเป็นป่าโปร่งนะครับไม่ใช่ป่าทึบแบบป่าดิบชื้นนะเป็นป่าโปร่งนะครับเนาะต้นไม้มันก็จะมีรูปให้นักเรียนดูอยู่นะครับเนาะ อาจจะเป็นรูปเล็กๆนะครับเราขยายได้ปะเนี่ยโอเคนะครับ โอเคเนาะน่าจะประมาณนี้นะครับ ต้นนะครับมันก็จะไม่ได้เราไม่เคยพบเห็นแถวๆเราหรอกนะครับเนาะบางอันเราก็อาจจะเคยเจออยู่สภาพอากาศแบบทุ่งหญ้าสวรรณาของเรามันก็ไม่ได้มีขนาดนั้นนะครับแต่ที่จริงเราแบบเป็นแบบสวรรณานะแต่พืชมันก็ต้องอยู่ขึ้นอยู่กับปัจจัยหลายๆอย่างที่มันจะเกิดเนาะไม่ใช่แค่ว่าสภาพอากาศอย่างเดียวนะครับโอเค ไปต่อไปเลยนะครับ สไลด์เลเยอร์นะครับโอเคต่อมานะครับพืชแบบทะเลทรายนะครับทะเลทรายเราก็รู้แหละมีตะบองเพชรเพราะว่าตะบองเพชรเนี่ยนะครับเป็นพืชที่ไม่ต้องการน้ำเยอะนะครับบางคนปลูกตะบองเพชรรดน้ำมากๆเนี่ยตายนะครับเพราะว่ารากเน่านะครับแล้วก็เป็นไม้ที่เป็นไม้พุ่มและไม้หนามซะส่วนใหญ่ นะครับโอเคเนี่ยประมาณนี้นะครับมีทะเลทรายซาฮาราเนาะที่เป็นแบบมีขนาดใหญ่ที่สุดนะครับ ในโลกเลยนะครับ ต่อมาป่าแบบเมดิเตอร์เรเนียนเมดิเตอร์เรเนียนเนี่ยนะครับมันเป็นชื่อ ใกล้ๆกับน่าจะใกล้ๆกับทะเลนะครับทะเลเมดิเตอร์เรเนียนถ้าเราดูสังเกตจากด้านบนนะครับเห็นปะ ทะเลเมดิเตอร์เรเนียนนะครับมันจะได้รับอิทธิพลมาจากทะเลเนาะไม่ใช่ว่าทะเลมันตั้งอยู่ใกล้พื้นดินแล้วมันจะไม่มีอิทธิพลต่อพื้นดินนะมันจะมีอิทธิพลในเรื่องของ อย่างเช่นอะไรครับสภาพอากาศไงนะครับอย่างเช่นลมอะไรเงี้ยครับลมทะเลมันพัดเอาไอทะเลขึ้นมาสภาพอุณหภูมิบนพื้นดินที่มันอยู่ใกล้ๆทะเลมันก็ต่างกันนะครับแตกต่างกันนะครับพบเป็นต้นไม้ที่มันมีใบแข็งนะครับแล้วก็มีสีเขียวมันนะครับรวมทั้งที่เป็นพุ่มด้วยนะครับแล้วก็เป็นไม้หนามที่ทนสภาพกึ่งแห้งแล้งได้นะครับอ๋อโอเคเมดิเตอร์เรเนียนนะ ไม่ได้ชุ่มชื้นนะครับต่อมาแบบป่าชายเลนเรารู้จักป่าชายเลนนะครับป่าชายเลนก็คือเป็นบริเวณที่ เป็นดินที่มันเป็นโคลนนักเรียนเขาเรียกว่าเป็นดินเลนเนาะเราจะชอบไปปลูกต้นอะไรครับต้นกงกลางนั่นเองนะเห็นไหมเขตแบบป่าชายเลนนะครับจะพบอย่างเช่นไม้กงกลางแสม ลำพูต้นลำพูนะครับใครไม่เคยเห็นไป search ได้นะครับมันมีรูปไหมเนี่ยนะครับเนี่ยป่าชายเลนก็เป็นบริเวณที่มันใกล้ๆกับทะเลนะครับแต่ว่ามันเป็นพื้นดินแต่ว่าน้ำทะเลมันเหมือนมันปริ่มขึ้นมานั่นเองเขาเรียกว่าป่าชายเลน โอเคต่อมาครับแบบที่สูงที่สูงก็อย่างเช่นพวกเทือกเขาอะไรแบบนี้นะครับหรือบนเนินสูงๆเขาเรียกว่าที่สูงนะครับพืชพันธุ์ก็จะเปลี่ยนไปตามระดับความสูงนะอย่างเช่นสูงสุดๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันก็จะเป็นพวกเฟิร์นพวกมอสอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าบางทีแล้วภูเขา ในแอฟริกานะครับเห็นไหมยอดขาวๆนะจะมีหิมะด้วยจะมีหิมะด้วยนะครับ พืชพันธุ์ก็จะไม่ชัดเจนถ้าเป็นแบบหนาวๆเลยนะครับถ้าอากาศมันขึ้นแบบสูงๆเลยมันอาจจะเป็นพวกมอสพวกเฟิร์นอะไรอย่างเงี้ยนะครับเนาะหญ้าอาจจะไม่ได้ต้นสูงมาก ต่อมานะครับต่อมาดินลักษณะดิน ใช่ไหมทรัพยากรธรรมชาติต่อมาก็คือในเรื่องของดินนะครับดิน มีลักษณะดินยังไงบ้างนะครับดินก็มีทั้งที่เป็นดินทรายนะครับที่เป็นทะเลทรายเลยนะครับแล้วก็ดินที่เหมาะแก่การเพาะปลูกนะครับก็มีนะครับอันนี้เขาจะพูดถึงเรื่องของความเป็นกรดเป็นด่างนะครับแล้วก็อินทรีย์คาร์บอนต่างๆที่ทำให้พืชพันธุ์เกิดนะครับดินบริเวณป่าฝนเขตร้อนเนี่ยนะครับก็ จะ มีนะครับแต่ว่าดินบริเวณนี้ก็จะไม่สามารถที่จะปลูกอะไรได้ค่อนข้างเยอะเพราะว่ามันเสียในเรื่องของความชุ่มชื้นไปนะครับมีดินบริเวณภูมิภาคตะวันออกด้วยนะครับดินก็จะมีลักษณะละเอียดเป็นสีดำนะครับโอเคดินตรงขอบนี้นะครับสีม่วงนี้มีความเค็มนะครับพบตามบริเวณที่ติดชายหาดน่าจะได้รับอิทธิพลจากทะเลแหละนะครับมีโอเค ดินบางบริเวณนะครับที่เป็นสีแดงนะครับที่เป็นสีแดงก็จะมีธาตุเหล็กแล้วก็มีอลูอะไรเนี่ยอลูมิเนียมนะครับเป็นส่วนประกอบสูงเนาะมีดินบริเวณที่น้ำท่วมถึงด้วยแล้วก็เป็นดินดอนสามเหลี่ยมปากแม่น้ำดินดอนสามเหลี่ยมปากแม่น้ำก็คือบริเวณที่แม่น้ำมันจะพัดพวกดินตะกอนมานะครับทำให้บริเวณนั้นมันจะอุดมสมบูรณ์เป็นพิเศษปลูกพืชอะไรก็จะง่ายนะครับอย่างเช่นเนี่ยแม่น้ำไนล์อะไรเงี้ยครับปากแม่น้ำไนล์อะไรเงี้ยเนาะอันนี้คือดินนะคร่าวๆนะครับคร่าวๆมากๆต่อมาน้ำนะครับน้ำบนผิวดินน้ำบนผิวดินเนี่ยนะครับถ้าเทียบแล้วทั้งโลกเรานะครับ ถ้าแบ่งน้ำออกเป็น สี่ส่วนหรือว่าสี่ส่วนนะครับน้ำที่เราใช้ได้จริงๆมีแค่1ส่วนนะครับน้อยมากนะครับนักเรียนที่เหลือมันจะเป็นน้ำเค็มก็คือเป็นทะเลนั่นเองเป็นน้ำที่เราไม่สามารถใช้ได้นะครับไม่ใช่ว่าเรามีน้ำเยอะแล้วจะบอกว่าน้ำเราไม่มีวันหมดโลกเราไม่อดน้ำตายไม่ใช่นะครับเพราะว่าเจียน้ำบนพื้นดินก็ไม่เราไม่สามารถกินได้ทั้งหมดถูกปะต้องเป็นน้ำที่ผ่านการแบบคัดกรองมาแหละถึงเราถึงจะสามารถกินได้เพราะบางทีแบบน้ำฝนในปัจจุบันนี้กินไม่ได้นะครับเพราะว่ามีสารพิษเยอะแยะมากมายนะครับ น้ำบนผิวดินมีอะไรบ้างนะครับในแอฟริกาก็มีแม่น้ำไนเจอร์นะครับโอเคมีต้นกำเนิดจากที่สูงฟูตาจาโลนนะครับไหลไปทางตอนใต้นะครับลงสู่อ่าวกินีนะครับแล้วก็มีแก่งมีสันดอนเยอะแยะมากมายแล้วก็มีดินดอนสามเหลี่ยมปากแม่น้ำเนี่ยแม่น้ำตรงนี้นะครับ แม่น้ำไนเจอร์นะครับไนเจอร์ ต่อมาครับต่อมา แม่น้ำไนล์ครับแม่น้ำไนล์แม่น้ำไนล์ถือได้ว่าเป็นแม่น้ำที่มีขนาดที่ค่อนข้างใหญ่เนาะแล้วก็เป็น1ใน5ถ้าจำไม่ผิดนะ1ใน5ของแม่น้ำสำคัญของโลกด้วยนะครับแม่น้ำสำคัญของโลกก็จะมีแม่น้ำโขงแม่น้ำคงคาแม่น้ำสิน ไม่ใช่ แม่น้ำฮงโหแม่น้ำไนล์อะไรแบบนี้นะครับเนาะ แม่น้ำไนล์ก็จะมีอะไรล่ะเป็นต้นกำเนิดของอารยธรรม อียิปต์ด้วยนะครับแม่น้ำไนล์เนี่ยนะครับมีต้นกำเนิดมาจากที่ราบสูงเอธิโอเปียนะครับแล้วก็มีทะเลสาบวิกตอเรียมีลำน้ำสาขาใหญ่เยอะแยะมากมายนะครับเนาะไหลลงไปไหนนักเรียนก็สามารถศึกษาได้นะครับ เนี่ยแม่น้ำไนล์นะครับ มันจะมีคลองคลองหนึ่งเดียวนะในแม่น้ำไนล์นะครับเขาเรียกว่าคลองซูเอซนะครับคลองซูเอซเนี่ยเป็นคลองที่มนุษย์ขุดนะครับเพื่อทะลุไปทะเลแดงถ้าจำไม่ผิดนะเพื่อทะลุไปเพราะว่ามันเหมือนกับมันมีพื้นดินนะแต่ก็ไกลอยู่นะครับแล้วเขาอยากจะให้มันทะลุไปทะเลแดงอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยขุดนะครับใช้แรงงานคนแล้วก็ถือได้ว่าเป็นคลองที่แบบมีความตรงมากเลยนะเขาขุดแบบตรงมากๆเลยนะครับโอเคต่อมาแม่น้ำคองโกแม่น้ำคองโกครับมีต้นกำเนิดมาจากที่ราบสูงตอนกลางแล้วก็ภูเขาสูงทางด้านตะวันออกไหลลงสู่มหาสมุทรแอตแลนติกนะครับเนี่ยแม่น้ำคองโกอยู่ตรงนี้ปึ๊บปึ๊บโอเคครับ ต่อมาครับแม่น้ำซิมบีซีไม่ใช่ซิมแปนซีนะแซมบีซีนะครับมีต้นกำเนิดจากที่ราบสูงนะครับของประเทศแองโกลานะครับแล้วก็มีทะเลสาบมาลาวีนะครับไหลไปสู่มหาสมุทรอินเดียด้วยมีช่องแคบอีกเยอะแยะมากมายนะครับอย่างเช่นช่องแคบแคบโมซัมบิกนะครับ โอเคต่อมานะครับ แม่น้ำ Orange นะครับ Orange มีต้นกำเนิดมาจากที่ราบสูงในประเทศเลโซโทนะครับไหล ไปทางตะวันตกลงสู่มหาสมุทรแอตแลนติกนะครับตรงนี้นะครับ โอเคต่อมาครับต่อมา น้ำใต้ดินทีนี้น้ำใต้ดินนะครับเนาะอันนี้แม่น้ำบนดินไปแล้วน้ำใต้ดินนะครับแหล่งน้ำจืดที่ไหลและน้ำใต้ดินก็คือแหล่งน้ำจืดที่มันไหลลงซึมสู่พื้นดินถูกไหมครับ และทีนี้มันก็จะเป็นโพรงนะครับเป็นโพรงเราอย่างเช่นเราไป ทำไดน้ำเนาะในสมัยก่อนเราไม่มีน้ำประปานะครับเราก็จะต้องเอาท่อเนี่ยนะครับลงไปเจาะลงไปใต้ดินนะครับเพื่อไปถึงนะครับชั้นที่มันมีน้ำอยู่นะครับแล้วก็ไปดูดน้ำเนี่ยขึ้นมานะครับโดย น้ำใต้ดินของไอแอฟริกาเนี่ยนะครับมันจะอยู่ในรูปแบบของ อะไรครับแนว ของ Oasis ซะส่วนใหญ่นะครับ Oasis ก็คือเป็นบริเวณที่น้ำมันผุดขึ้นมานะครับเป็นบริเวณที่พื้นดินมันอยู่ต่ำนั่นเองนะครับ Oasis จะพบได้กลางทะเลทรายนะครับบริเวณที่ มันลงต่ำน้ำผุดขึ้นมาทำให้พวกพืชมันเกิดขึ้นก็จะเป็นแหล่งที่พักของพวก นักเดินทางกลางทะเลทรายอะไรอย่างเงี้ยในปัจจุบันนี้ยังมีอยู่นะครับ Oasis หรือถ้าเป็น Oasis ที่มันมีขนาดใหญ่ก็จะมีการตั้งชุมชนอยู่นะครับโอเคต่อมาแร่นะครับเรื่องน้ำผ่านไปแล้วแล้วพูดถึงเรื่องแร่แล้วก็แร่พลังงานนะครับทวีปแอฟริกาเนี่ยถือได้ว่ามีคุณสมบัติที่สำคัญนะครับเพราะว่ามีแร่ นะมีแร่ต่างๆอย่างเช่นพวกทองคำนะครับเพชรถ่านหินและน้ำมันนะครับซึ่งมันก็จะตอบคำถามว่าทำไมนะครับทวีปนี้ถึงมีสภาพภูมิอากาศที่แบบเป็นทะเลทรายทำไมพืชพันธุ์ไม่ขึ้นอาจจะเนื่องด้วยว่าใต้พื้นดินของเขาเป็นน้ำมันก็ได้นะครับนักเรียนเพราะว่า ถ้ามันมีน้ำมันอยู่ใต้พื้นดินเนาะพืชมันก็คงไม่เกิดอีกแหละเพราะมันไม่ได้มีในเรื่องของอินทรีย์สารที่มันสามารถทำให้พืชมันเกิดเติบโตได้ นะครับเนาะดังนั้นภูมิภาคนี้จึงถือได้ว่าเป็นภูมิภาคที่ ร่ำรวยอยู่ นะครับหมายถึงว่ามันมีความเหลื่อมล้ำกันนะครับบางที่ก็รวยก็รวยไปเลยบางที่ก็ยังแบบ คงอาชีพแบบดั้งเดิมไว้ก็ยังคงอยู่นะครับเนาะทำให้มันเกิดความเหลื่อมล้ำค่อนข้างเกิดความเหลื่อมล้ำกันอยู่นะครับ ใน ส่วนของ แต่ละภูมิภาคนะครับ มีความต่างกันค่อนข้างเยอะอยู่นะครับโอเคนะครับ ต่อมา ยังไม่ไปถึงไหนเลยนะครับ โอ้จะหมดแล้วมีทองคำด้วยนะครับทองคำพบในแอฟริกาใต้นะครับเนาะอย่างเช่นกานากาบองนะครับเนาะแล้วก็ทางตอนเหนือของเกาะมาดากัสการ์นะครับซึ่งเป็นแร่ทองคำที่ใหญ่ที่สุดของแอฟริกาเลยนะครับมีประมาณ30%ของโลกเลยนะครับปัจจุบันเนี่ยทองคำมีจำนวนมากประเทศนี้ก็รวยนะแต่จริงๆแล้วคนที่มาขุดอาจจะเป็นคนอื่นนะครับไม่ใช่คนในพื้นที่หรอกนะครับแต่ก็ถือได้ว่าเป็นการสร้างงานสร้างรายได้อะไรอย่างนี้นะครับก็ได้อยู่เพชรนะครับพบกระจายทั่วไปนะครับในแอฟริกาใต้นะครับพวกเหล่านี้มันเป็นแร่ที่มัน มีคุณค่าไม่รู้ว่าคุณค่าทางอะไรแหละนะครับแต่มันมีราคาสูงนะครับดังนั้นทำให้ เป็นการดึงดูด สังคมใหม่เข้าไปในภูมิภาคแอฟริกาก็เพราะอีพวกแร่พวกนี้แหละครับเนาะทำให้คนเข้าไปลงทุนเยอะมากขึ้นขุดแร่ขุดอะไรนะครับก็สร้างงานสร้างรายได้แต่ว่าก็ยังมีบางพื้นที่อยู่นะที่ยังเป็นแบบพื้นที่ที่มันวิทยาการเข้าไม่ถึงนะครับมีน้ำมันดิบแล้วก็ก๊าซธรรมชาติด้วยเพราะว่าพวกน้ำมันดิบก๊าซธรรมชาติเนี่ยเป็นเหมือนกับเชื้อเพลิงที่ มนุษย์เราต้องการเอาไปใช้ในเรื่องของการภาคอุตสาหกรรมและการขับขี่รถยนต์การสร้างนู่นนี่นั่นนะครับมันต้องพึ่งอาศัยในเรื่องของน้ำมันดิบและก๊าซธรรมชาติโดยหลักๆและก็ส่งมาจากภูมิภาคนี้แหละครับเนาะ น้ำมันแถวนี้ก็แพงนะครับแต่ของเขาดีน้ำมันน่าจะถูกมากนะครับโอเคทีนี้นะครับทีนี้เนี่ย ก่อนที่จะไปสู่ในเรื่องของสัตว์ป่าอีกนิดเดียวนะครับสัตว์ป่าเดี๋ยวเขาให้สรุปครูมีวิดีโอนะครับให้ดูนิดนึงนะครับเดี๋ยวเรามาดู โอเค นะครับ เหมือนมันจะไม่มีเสียงนะนักเรียน <laughs> ไม่เป็นไรนะครับThe Big Five นะครับเนาะ The Big Five ที่เราสามารถพบเห็นได้ทางตอนใต้และตะวันออกของทวีปแอฟริกานะครับเนาะมีอะไรบ้างมีสิงโตนะครับสิงโตนะครับสิงโตก็เป็นสัตว์ที่ออกล่าเป็นฝูงนะครับเหยื่อสิงโตก็อย่างเช่นพวกม้าพวกอะไรแบบนี้ครับพื้นที่ที่พบที่ไหนครับเนี่ย แทนซาเนียอะไรแบบนี้ครับสิงโตจะใช้เวลานอนมา 20 ชั่วโมงต่อวันนะครับเสียงคำรามของสิงโตเนี่ยไปไกลถึง 5 ไมล์เลยนะครับแล้วก็มีอายุขัยประมาณ 12-16 ปี นะครับรอยเท้าก็จะเป็นแบบนี้เนาะคล้ายๆแมวนะครับแรดนะครับปัจจุบันแรดเนี่ยก็เป็นสัตว์ที่เสี่ยงต่อการสูญพันธุ์มากๆนะครับและแบ่งเป็น2ชนิดก็คือแรดดำแล้วก็แรดขาวนะครับที่อยู่อาศัยก็ต่างกันนะครับแรดดำกับแรดขาวเนี่ยพบในหลายๆพื้นที่เนาะ เรื่องน่ารู้ก็คือขนาดพุ่งชนเนี่ยแรดเนี่ยมีความเร็วถึง35ไมล์เลยนะครับและตั้งท้องนาน 15-16 เดือนเลยไม่เหมือนคนนะครับอันนี้คือรอยเท้านะครับของแรด โอเคต่อมา ช้างใช่ไหมครับช้างแอฟริกาเป็นสัตว์ที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลกนะครับจะอยู่กันเป็นฝูงตัวเมียจะอาวุโสตัวเมียที่เป็นอาวุโสสูงสุดจะเป็นหัวหน้าฝูงนะครับพบในแถวๆไหนเนี่ยไม่เห็นนะครับ เมื่อรู้สึกร้อนช้างจะกระพือหูเพื่อระบายความร้อน นะครับผิวของช้างนี่หนาหนึ่งนิ้วเลยนะครับโอเคอันนี้รอยเท้านะครับ ใครไม่ทันกดพุทไว้นะครับเนาะลองอ่านดูก็ได้ควายป่านะครับก็จะอยู่กันเป็นฝูงเหมือนกันนะครับอาศัยในทุ่งหญ้านะครับแล้วก็บริเวณดินดอนสามเหลี่ยมปากแม่น้ำนะครับ พื้นที่ที่พบนะครับเรื่องที่น่ารู้เกี่ยวกับควายป่ามีอะไรบ้างนะครับเป็นสัตว์ที่มีความสามารถฆ่าสิงโตได้เลยนะครับและจะอยู่เพียงแบบคู่เดียวนะครับไม่ได้แบบว่ามีเมียหลายคนอะไรแบบนี้เนาะอันนี้ก็คือ รอยเท้าของไอควายนะครับเสือดาวนะครับเป็นสัตว์ที่ออกล่าตามลำพังใช้วิธีซุ่มโจมตีนะครับไม่ได้ไปเป็นฝูงนะครับเพื่อป้องกันตัวเองนะครับจากสิงโตและไฮยีน่าพบในแถวๆป่า อะไรในทางตอนใต้หรือเปล่านะครับโอเคมีอะไรอีกใช้เวลาส่วนใหญ่อยู่บนต้นไม้เป็นสัตว์ที่ปีนต้นไม้ได้นะครับเวลาเจอเสือดาวไม่ปีนต้นไม้เนาะนะครับเป็นนักว่ายน้ำที่ยอดเยี่ยมด้วยแล้วก็หูดีมากๆนะครับอันนี้รอยเท้านะครับ จบยังโอเคนะครับ The Big Five นะครับเนาะเขาใช้โปรโมทท่องเที่ยวแบบซาฟารี การท่องเที่ยวแบบซาฟารีนะครับก็คือเป็นการที่เราจะนั่งรถจิ๊บนักเรียนนั่งรถจิ๊บนะครับแล้วก็ ไปเลาะไปตามพวก ชายไม่ใช่สิเลาะไปในพวกป่านะครับที่มันเป็นป่าที่เป็นป่าโป่งนะแล้วก็พวกแบบเป็นทุ่งหญ้าอะไรเงี้ยถ้าเราเคยเห็นนะก็จะมีพวกยีราฟนะครับเดินตามมันก็จะไม่สนใจแล้วนะมันจะเป็นการท่องเที่ยวแบบที่เขาค่อนข้างที่จะส่งเสริมนะครับเนาะ ซึ่งถือได้ว่านะครับสัตว์ป่าทั้ง5ตัวนี้นะครับเป็นสัญลักษณ์ของทุ่งหญ้าแบบสวรรณาเลยนะครับก็เลยเกิดเป็นการท่องเที่ยวแบบซาฟารีขึ้นมานะครับก็เป็นสัตว์ที่ไม่ได้ทำลายคนเนาะทำลายไหมวะก็ทำลายแหละมั้งแต่เขาก็คงมีมาตรการดูแลแหละนะครับเนาะ มีแรดนะครับมีช้างป่ามียีราฟมีเสือดาวแล้วก็มีสิงโตนะครับมีสัตว์อยู่5ชนิดนี้เองนะครับโอเค ต่อมานะครับสัตว์ป่าที่พบมีอะไรบ้างก็มีเนาะอันนี้เป็นน่าจะเป็นแผ่นผังนะครับว่าพบบริเวณไหนบ้างนะครับซูมได้ไหมนั่นลองซูมดูก่อนนะครับโอเค ซูมได้แค่นี้แหละนะครับ สวรรณาเนี่ยนะครับมันจะเป็นจุดที่มันติดกับซาฮารานะครับก็จะ ไม่ได้แบบแห้งแล้งเวอร์เหมือนซาฮารานะครับดังนั้นพวกสัตว์ก็จะนิยมอยู่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นสัตว์ที่ไม่ได้ต้องแบบอยู่ป่าทึบอะไรมากมายนะครับเป็นสัตว์ที่ต้องการที่กว้างๆหน่อยอะไรแบบนี้เนาะ สัตว์ทั้ง 5 ตัวนี้ก็กินกันไม่ลงนะ หมายถึงว่านะครับแต่บางทีเขาก็ล่ากันอยู่นะสัตว์พวกนี้นะครับส่วนใหญ่ก็เป็นสิงโตเนาะแต่ที่จริงอะช้างตัวใหญ่มากนะครับสิงโตไม่ค่อยกล้าสู้หรอกถ้าเป็นช้างนะครับเนาะท่านนักเรียนเคยดูแบบ เมาคีลูกหมาป่าไม่ใช่เมาคีล่าสัตว์นะเมาคีลูกหมาป่านะครับ ช้างนี่เป็นเหมือนกับสัตว์ที่มันมีขนาดใหญ่ที่สุดสัตว์ป่าทุกตัวค่อนข้างเกรงกลัว นะครับโอเคประมาณนี้เนาะอันนี้ก็คือเป็นลักษณะนะครับลักษณะของไม่ว่าจะเป็นภูมิอากาศพืชพันธุ์ธรรมชาตินะครับตลอดจนสัตว์นะครับแร่ธาตุต่างๆนานาอันนี้พูดไปคร่าวๆนะครับว่ามันมีลักษณะเป็นอย่างไรบ้างถามว่าแตกต่างจากยุโรปไหมที่มันต่างเลยก็คือในเรื่องของสภาพภูมิอากาศแหละนักเรียนเพราะว่าอากาศแบบยุโรปเขาหนาวถูกไหมแต่แอฟริกาเนี่ยมันจะมีอุณหภูมิที่ค่อนข้างสูงอยู่แล้วถึงแม้ว่ามันจะแบ่งออกเป็นเขตสภาพภูมิอากาศที่มันแตกต่างกันก็ตามแต่หลักๆแหละ ภาพรวมของทวีปนี้มันก็ค่อนข้างที่จะเป็นทวีปที่ค่อนข้างแห้งแล้งเขาพูดแบบนี้เลยนะเป็นทวีปที่ค่อนข้างแห้งแล้งแต่ถ้าเป็นยุโรปมันก็จะเป็นทวีปที่ค่อนข้างหนาวเพราะว่ามันตั้งอยู่ในซีกโลกเหนือถ้าเป็นเอเชียมันก็จะมีความหลากหลายอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ละทวีปเขาก็จะมีลักษณะเด่นของเขาเรารู้แบบคร่าวๆแบบนี้เนาะส่วนสัตว์ ป่าต่างๆแร่ธาตุต่างๆมันก็พบคล้ายๆกับ ยุโรปอยู่แต่ ของแอฟริกานี่จะเด่นหน่อยตรงที่เขาจะพบในเรื่องของพวกทองพวกอะไรแบบนี้นะครับเนาะแล้วก็มีแร่ที่มันมีคุณค่าทางเศรษฐกิจเยอะนะครับพวกทองพวกอะไรแบบนี้นะครับโอเคทีนี้เรามาพูดถึงใบงานนะครับใบงานพูดไปตั้งเยอะใบงานมีนิดเดียวนะครับนิดไหมนะครับ ครูให้ทำใบงานแค่ในเรื่องของลักษณะภูมิอากาศแล้วก็พืชพันธุ์ธรรมชาตินะครับก็ง่ายๆเนาะนะครับมันมีทั้งหมดกี่แบบเดี๋ยวนะโอเคเปิดดูปุ๊บมีทั้งหมด8แบบนะครับ8แบบนักเรียนก็เดี๋ยวไปย้อนดูสไลด์ได้นะครับหรือฟัง ที่ครูอธิบายเพิ่มเติมจบแล้วนักเรียนอาจจะสรุปได้เลยก็ได้นะครับหรือยังงงอยู่ที่ครูพูดก็เดี๋ยวไปดูในสไลด์ได้นะครับให้เรียนทำใบงานนะครับใบงานที่ 15.1 นะครับลักษณะภูมิอากาศและพืชพันธุ์ธรรมชาติของทวีปแอฟริกาโดยครูจะมีตารางให้เราก็ทำเป็นตารางแบบนี้เลยนะครับหรือทำเป็นตารางแหละนักเรียนมันจะได้ไม่งงนะครับโดยแบ่งเขตสภาพภูมิอากาศเป็น8เขตให้นักเรียนเขียนลักษณะสำคัญว่ามันมีลักษณะยังไงอย่างเช่น แบบป่าดิบชื้นนะครับสภาพภูมิอากาศเป็นป่าดิบชื้นก็คือ จะมีฝนตกชุกอะไรแบบนี้ครับจะอยู่ในเขตร้อนอะไรแบบนี้บริเวณที่พบไหนล่ะใกล้เส้นศูนย์สูตรอะไรแบบนี้พืชพันธุ์ธรรมชาติล่ะก็จะเป็นป่าแบบไม่ผลัดใบนะครับเป็นป่าที่มีค่อนข้าง ความทึบเป็นต้นไม้ที่ค่อนข้างสูงอะไรแบบนี้ นะครับเนาะนักเรียนน่าจะทำได้อยู่นะครับไม่ยากไม่ยากเนาะ ก็คือแต่ละแบบนะครับลักษณะสำคัญเป็นยังไงพบบริเวณไหนนะครับแล้วก็ลักษณะพืชพันธุ์ธรรมชาติเป็นอย่างไรนั่นเองนะครับสรุปมาเนาะส่งงานนะครับส่งงานก็1วันให้เวลา1วันนะครับเราเรียนวันศุกร์ถูกปะนะครับกำหนดส่งก็คือวันเสาร์นะครับวันพรุ่งนี้นะครับวันเสาร์นะครับวันถัดไปนะครับ เวลา 16 นาฬิกานะ 16 นาฬิกาแล้วครับ ก็อย่าลืมทำเหมือนเดิมนะครับ ใส่สมุดวิชานี้นะครับ วิชาอะไรครับ ภูมิศาสตร์ หรือนะครับ สมุดเล่มใหม่ที่นักเรียนมีอยู่บ้านก็ได้ ถ้าใครไม่เอาสมุดกลับนะครับ หรือว่าจะทำใส่กระดาษก็ได้นะครับ แต่อย่าลืมเก็บชิ้นงานของตัวเองไว้นะ เพราะว่าเดี๋ยวครูจะรวบรวมส่งอีกครั้งหนึ่งนะครับ แต่ว่าให้นักเรียนส่งเนาะถ่ายรูปนะครับ ถ้าใครมีหลายหน้าก็ถ่ายมาหลายๆรูป แล้วก็โพสต์ต่อกันมาก็ได้ และให้นักเรียนใส่เลขหน้าด้วยว่าเนี่ยหน้า1นะคะ หน้า2นะคะ อะไรแบบนี้ก็ได้นะครับเนาะ ครูจะได้ไม่สับสน และอย่าลืมเขียนชื่อนะครับสำคัญมากๆ ชื่อเลขที่นะครับ และโพสต์ลงให้ถูกโพสต์ของห้องตัวเองเนาะครูสอนคลิปเดียวก็จริง แต่ว่าให้นักเรียนโพสต์ให้ลงถูกช่องตัวเองนะครับ ห้องตัวเองนะ2/1ก็2/1 2/2ก็2/2นะครับ โอเคเนาะ มีใครมีข้อสงสัยอะไรก็ฝากทิ้งท้ายไว้ใต้โพสต์นี้ก็ได้นะครับ หรือว่าจะ inbox มาหาครูก็ได้ หรือจะสอบถามทางช่องทางออนไลน์อื่นๆก็ได้นะครับ ที่สามารถติดต่อครูได้นะครับหวังว่านักเรียนจะมีความสุขกับการเรียนที่บ้านนะครับเนาะดูแลรักษาตัวเองนะครับ โอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอจบไว้แค่นี้นะครับ เดี๋ยวเจอกันนะครับ ในชั่วโมงถัดไปนะครับ ก็จะพูดถึงเรื่องของลักษณะประชากรถูกไหมลักษณะของประชากรนะครับปึ้ง โอเค ลักษณะของอะไรครับ ประชากร ลักษณะสังคม แล้วก็เศรษฐกิจ แล้วเราก็จะจบนะครับ ไม่รู้จะจบไหมนะครับ แต่ว่าก็พยายามจะเร่ง โอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็ไปแล้วนะครับ เจอกันใหม่ชั่วโมงหน้านะครับ สวัสดีครับ